โอเค เปลี่ยนยาง ปะยาง โอเค เรียบร้อย โอเค นี่ โอเค เรียบร้อย โอเค ค่อยๆขึ้น มาดูคันนี้นะครับ ขี่ขี่มาก็น็อกนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติด ก่อนนั้นไปเติมน้ำมันมานะครับ จากปั๊ม แล้วก็มีควันไหลด้วยนะครับรถขี่มาดีๆแล้วก็เติมน้ำมัน แล้วก็ หลังจากนั้นก็ออกมาจากปั๊ม ควันไหลนะครับ แล้วก็น็อกดับไปเลยสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวจะถ่ายน้ำมันดูนะครับ แล้วก็เช็คระบบไฟ ครับ อันนี้จะสังเกตได้ว่าสีน้ำมันนะครับ เป็นสีแปลกๆนะครับเนี่ย ส่วนมากไม่ค่อยเจอสีส้ม ส้มเหลืองๆนะครับ แล้วก็ สังเกตกลิ่นสีนะครับ แล้วก็ น้ำมันที่มัน หยดไหลออกมาถึงพื้นนะครับเนี่ยเราถ่ายออกมาจากถังหมดเลยนะครับ โดยการเปิดสาย ตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ ที่เขาหัวฉีดนะครับ ต่อจากมาปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ ออกให้หมดนะครับ เพื่อความแน่ใจ เราก็ต้องต่อสายแบบนี้นะครับเนี่ย เอาลมครับเนี่ย แล้วก็พ่น เนี่ยมันจะออกมาเนี่ยแล้วก็จิ้มครับ ยิ้มพ่นออกหลายแล้วอีกมือหนึ่งก็จิ้ม อีกมือหนึ่งก็พ่นนะครับ เนี่ย เยอะมาก อ่าทำการนะครับทั้งดูดทั้งเป่า นะครับเนี่ยยังไม่หมดนะครับเนี่ยต้องเปิดตัวนี้ออกมาด้วยนะครับเนี่ย แต่งั้นไม่หมดแน่นอนนะครับ ล้างให้ดีนะครับให้เอี่ยมสะอาดเลยนะครับ เปิดแล้วก็ดูดออกเลย หรือถอดถังมาล้างให้เอี่ยม อ่านะครับทั้งดูดทั้งล้างทั้งเป่าเอาให้เอี่ยมเลยนะครับข้างในต้องสะอาดเอี่ยมนะครับเนี่ย โล่งสะอาดเอี่ยมแห้งนะครับสนิท ก็ปั๊มก็ต้องล้าง หลายๆรอบนะครับเนี่ย จนกว่าจะหมด ก็ระวังพวกเศษฝุ่นพวกนี้กระเด็นเข้าไปด้วยนะครับต้องระมัดระวัง ทำความสะอาดทั้งภายนอกภายในได้ยิ่งดีเลยนะครับ อันนี้เราเน้นภายในก่อน โอเคเอี่ยมสะอาด เติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ ประกอบเติมน้ำมันใหม่เข้าไป ดูครับมันไม่แห้ง ครับมาดูในเคสเคสนี้นะครับ ตอนแรกเจ้าของมาล้างแต่คาบูนะครับก็มันไม่จบนะครับมันหลายอย่างนะครับตรงนี้ก็เลยถอดรื้อมาดูนะครับก็เลยเจอนะครับเนี่ยมองดีๆสังเกตดีๆนะครับเนี่ย นี่เลย รีดแตกนะครับระเบิดเลยนะครับ กระจาย ดีนะครับ ไม่เข้าไปในนี้แล้วก็ไป ตีเข้าห้องเผาไหม้นะครับฟาด โดนแหวนโดนอะไรนะครับเนี่ย ไม่งั้นเละนะครับ เคยเจอบางเคสมันเละนะครับไปขัด กับ ลูกสูบนะครับ พังนะครับเนี่ย นี้เรามีอะไรตัวใหม่นะครับ ดีดใหม่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จะใส่ไปนะครับเราลองสตาร์ทดู ตัวใหม่นะครับสวยงามมากนะครับแกะกล่องเลย เกณฑ์ใหม่ด้วยนะครับ แผ่นไฟเบอร์ใหม่นะครับ ประกอบ น็อตสี่ตัวเข้าไป ขันให้ตึง การแผ่นไฟเบอร์เฮ้ยแผ่นลีดแตกหักนะครับ ดีไม่หลุดขึ้นไปข้างบน ตีฟาดข้างในนะครับไม่งั้นล็อก แหวนลูกสูบ บิน หักแตกกระจายก็มีนะครับ อ่านะครับเปิดน้ำมันน้ำมันนะครับแล้วก็เปิดโช้คเปิดโช้คอะไรเรียบร้อยนะครับอันนี้ยังไม่ได้จูนอะไรเลยนะครับคาบูเก่าๆเลยนะครับเดี๋ยวเอารองเท้ามารองนะครับเพราะว่ามีคนช่วยถือนะครับตัวนี้สตาร์ทด้วย ถ่ายทำไปด้วยบรรยายไปด้วยนะครับก็ซ่อมไปด้วยนะครับหลายอย่างนะครับเดี๋ยววางกล้องแป๊บหนึ่งสตาร์ทให้ชมเลย เดี๋ยวเดียวไปเลย เยี่ยมมาก โอ้ พอดีไม่มีคนช่วยจับ โอ้เครื่องเร่งแรงจะดีมากนะครับเร่งเบาๆเอง นะครับเดี๋ยวปรับจูนนิดหน่อย โอเคตอนนี้ดีขึ้นในระดับหนึ่งเดี๋ยวต้องเช็คความละเอียดเรียบร้อยอีกถอดรื้อคาบูมาดูข้างในนะครับเป็นยังไง ตอนนี้ก็ติดแล้วแหละแต่ยังไม่โอเคเท่าไหร่ โอเคตอนนี้ดีมากเลยนะครับเนี่ย เร่งเบาๆก็โอ้โหแรงมาก ขึ้นลงแบบ สุดยอดนะครับเร่งเบาๆยังไม่สุดเลยนะครับเนี่ยครึ่งหนึ่ง แล้วก็ลงได้ขึ้นได้แบบแรงสุดนะครับแล้วก็เบานิ่งนะครับปรับเดินเบาได้อีกนะครับเนี่ยเดี๋ยว หาไส้กรองไส้กรองใส่นะครับเนี่ย ปากเกนตัวนี้ก็ใส่ไปแล้ว พอดีปะเก็นชุดใหญ่ไม่เป็นไรนะครับขาดแล้วตรงไหน นะครับเนี่ยปะเก็นมียกชุด นิ่งมาก โอเค เดี๋ยวหาไส้กรองมากรองใส่นะครับจบ